แล้วถ้ามองไปข้างหน้าควรที่จะตั้งรับกันอย่างไรนะคะเพื่อที่จะรับมือกับภาวะปกติใหม่หรือว่า New Normal โดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะวันนี้เราเชิญนักเศรษฐศาสตร์เพื่อที่จะเข้ามาทำนายสถานการณ์นะคะดร.สันติธาร เสถียรไทยประธานนักเศรษฐศาสตร์และกรรมการผู้จัดการของ Sea Limited ค่ะสวัสดีค่ะดร.สันติธารค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสันติธารครับขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ ผมก็เชื่อว่าเป็นคำถามใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือว่าโลกหลังโควิด -19 นี่จะเป็นยังไง และผมก็เชื่อว่าคงจะมีคำตอบบ้างในเวทีที่คุณสันติธารไปร่วมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือเวทีที่มีชื่อว่า Global Boardroom Forum ซึ่งเป็นเวทีที่สำคัญมากครับเพราะว่าในเวทีนี้มี ผู้คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้นำระดับโลกหลายคนเนี่ยมาร่วมด้วยและคุณสันติธารก็เป็นคนไทยเพียงคนเดียวไปร่วมในเวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยกันหาคำตอบว่าโลกหลังโควิด -19 จะเป็นยังไงเท่าที่คุณสันติธารฟังดูความเห็นในเวทีในวันนั้นนะครับฟังแล้วเรามีความเห็นมีความรู้สึกมีความหวังมากขึ้นที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในอนาคตอันใกล้นี้หรือว่าฟังแล้วยังต้องทำใจพร้อมที่จะรับกับความหดหู่ไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับขอบคุณครับคงมีทั้งสองอย่างนะครับอันนี้เป็นงานที่ทางหนังสือพิมพ์ Financial Times เขาจัดนะครับก็ จริงๆครับเป็นงานที่เรียกว่าดีมากๆผมแนะนำนะครับถ้าพอไปหาฟังได้ย้อนหลังนะครับมีการถกกันหลายเรื่องครับผมว่าแต่ว่าอันนึงเนี่ยถ้าพูดถึงกรอบกว้างๆเนี่ยผมว่ามันมาเตือนเรานะครับว่าโควิดมันยังไม่จบนะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆคือเราอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันยังไม่จบตอนเข้ามาปีนี้ใหม่ๆแต่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะยืดเยื้อและมันจะกลับไปรุนแรงได้ขนาดนี้นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งที่เห็นทุกคนเห็นชัดตรงกันเลยผมมี เป็นกรอบดูนะครับว่าปีนี้ 2021 เนี่ยมันจะเป็นปีที่ความท้าทายมันจะเป็นผมสรุปไปได้มันเป็น 3V ครับ V ตัวแรกเนี่ยคือคำว่า variance นะครับ variance ก็คือการที่ว่าไอ้ตัวโรคเนี่ยไวรัสมันกลายพันธุ์นะครับทำให้มันมีสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาซึ่งอาจจะทำให้แพร่ได้เร็วขึ้นมีอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยทำให้เกิดความกังวลด้วยว่าวัคซีนมันจะได้ผลน้อยลงหรือเปล่านะครับอันที่2ก็คือ V ตัวที่2คือคำว่าวัคซีนนะครับซึ่งจะกลายเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์ปีที่แล้วเป็นโจทย์เรื่องการควบคุมโรคให้อยู่โจทย์ปีนี้จะกลายเป็นโจทย์ว่าใครฉีดวัคซีนได้มากและเร็วกว่ากันนะครับอันนั้นก็จะเป็นโจทย์สำคัญมากซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหัวข้อ2หัวข้อนี้เป็น2ข้อหลักที่ถกกันวันนั้นแล้วก็มี V ตัวที่3ซึ่งมีหลาย panel ที่คุยกันวันนั้นเหมือนกันก็คือเรื่องของคำว่า vulnerable นะครับคือกลุ่มผู้ที่เปราะบางนะครับเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องคุยเรื่องนี้เพราะว่า โลกเปลี่ยนไปมากนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาที่อยู่กับโควิดแล้วก็มีกลุ่มเปราะบางที่เกิดขึ้นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น SME ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้หญิงเขาก็มีการมาคุยกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับที่จะช่วยเหล่านี้และมันมีเทรนด์อย่างไรบ้างก็เนี่ยครับมีผมว่ามี3ธีมใหญ่ๆนะครับที่คุยที่เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันได้ครับ
และเป็น 3V ที่ประเทศไทยก็กำลังเผชิญอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เต็มที่เลยครับ ประเทศไทยนี่เจอทั้ง 3V เต็มๆเลยครับ จะเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับ ในแง่ของผมว่าในแง่วัคซีนกับ variant ไอ้ 2V ตัวแรกเนี่ยผมว่าที่น่าสนใจมากเพราะว่าในเวทีที่ไปคุยกันเนี่ยครับมันมี 2-3 เวทีนะครับที่เป็นผู้นำระดับโลกจริงๆเลยมาคุยเรื่องนี้ อันนึงเลยก็คือเป็นแม้แต่ CEO ของ BioNTech นะครับที่เป็นหนึ่งในผู้คิดค้นวัคซีนของ Pfizer กับ BioNTech กันนะครับไอ้วัคซีน mRNA ที่ออกมาใช้กับโควิดเนี่ยก็ออกมาอยู่ในฟอรัมนั้นด้วย แล้วก็มีเมลินดาเกตส์นะครับอดีตภรรยาของบิลเกตส์นะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนกระจายออกไป ซึ่งเขาพูดหลายอันน่าสนใจครับผมเขาพูดในเรื่องว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงโลกอย่างมากเลยเนี่ยที่ผ่านมาคือการระบาดที่อินเดียครับ การระบาดที่อินเดียเขาบอกว่าเป็น game changer เลยเปลี่ยนทั้งโลกเลยนะครับสาเหตุที่เปลี่ยนทั้งโลกเนี่ยเพราะว่าประเด็นที่หนึ่งคือว่ามันทำให้เกิดการที่พอมันมีการติดเชื้อคนจำนวนมากนะครับหลักวันละ 3-4 แสนต่อวันคนติดเชื้อใหม่เนี่ยมันทำให้เกิดการที่ไวรัสมันกลายพันธุ์นะครับเร็วขึ้นยิ่งมัน copy มันยิ่งกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือการกลายพันธุ์มันมากขึ้นมันเข้มข้นขึ้น อีกอันที่สองเนี่ยซึ่งหลายคนเขาบอกหลายคนไม่ค่อยพูดกัน คือเกิด disruption ครับกับการผลิตวัคซีนของ supply chain เพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่มากเลยที่ผลิตวัคซีนนะครับในทั่วโลกโดยเฉพาะวัคซีนอย่าง AstraZeneca นะครับทีนี้พออินเดียมีปัญหาขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอินเดียเนี่ยจะต้องไม่ผลิตที่อื่น ต้องกำลังผลิตมา concentrate มากระจุกอยู่ที่อินเดียก่อนเพื่อแก้ปัญหาตัวเองก่อน พอทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้มันเกิด การขาดแคลนวัคซีนเกิดขึ้นได้นะครับในหลายที่ในโลก แล้วมัน disrupt ไอ้ supply chain ของการสร้างวัคซีนเนี่ยไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่มากไอ้การที่วัคซีนที่อินเดียมันเกิดขาดแคลนขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยจะมีผลกระทบเป็นต่อเนื่องไปหลายๆอันในหลายประเทศนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสิทธิบัตรยาซะอย่างเดียว แต่ประเด็นมันอยู่ที่กำลังการผลิตเนี่ยการอุตสาหกรรมเนี่ยมันอาจจะผลิตไม่พอนะครับ แล้วประเด็นอีกอันนึงที่ผมว่าเกี่ยวข้องกันที่น่าสนใจมากๆครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเรื่อง variant นะครับเรื่องการกลายพันธุ์ของวัคซีนเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นไปต่อไปแต่หลักฐานต่างๆเรายังไม่รู้เราแค่รู้ว่าบางตัวอย่างเช่นว่า
อืม
ทางสายพันธุ์เซาท์แอฟริกาเนี่ย มันทำให้วัคซีนอย่าง AstraZeneca มีผลน้อยลงมากอาจจะเหลือแค่ 10%กว่าๆเท่านั้นเองนะครับแต่เรายังไม่ค่อยมีหลักฐานมากกว่านี้ว่าจะทำยังไง แต่ที่รู้ๆเนี่ยก็คือวัคซีนมันจะเหมือนแมวจับหนูครับต่อไปนี้ คือมันจะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็มีการคุยกันอย่างเมลินดาเกตส์เขาบอกว่าวัคซีนที่เป็นเทคโนโลยี mRNA นะครับแบบไฟเซอร์แบบโมเดอร์นาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะปรับไล่จับหนูเนี่ยปรับตัวได้เร็วกว่านะครับในขณะที่วัคซีนแบบเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานานครับอาจจะใช้เวลาประมาณ 9-10 เดือน ถึงจะปรับสูตรใหม่เพื่อมาจับวัคซีนสูตรใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างพอสมควรเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคืออะไรหัวใจสำคัญคือการกระจายความเสี่ยงเรื่องวัคซีนนะครับว่าเพราะเราไม่แน่ใจวัคซีนตัวไหนจะ work กับสายพันธุ์ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องมีวัคซีนที่ เยอะและก็หลากหลายรูปแบบไปก่อนครับอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากครับ
ค่ะถ้าดูวิกฤตผลกระทบที่ต่อเนื่องจากอินเดียนะคะดร.สันติธารบอกว่าเสมือน game changer เลยเพราะว่าคาดการไว้แบบหนึ่งแต่พอมาเจอสถานการณ์จริงจากอินเดียในช่วงต้นปีนี้ก็คงจะส่งผลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจโลกแล้วรูปแบบการรับมือหรือว่าการทำนายเศรษฐกิจโลกในปี 2021 กำลังเปลี่ยนไปด้วยไหมคะเพราะอินเดียเนี่ยค่ะ
ครับผมว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าถ้าไปดูระดับโลกจริงๆเนี่ยมันก็มีทั้งบวกและลบนะครับคืออินเดียเนี่ยแน่นอนเป็นเหตุการณ์ที่นอกจากจะเป็นความ โศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าอันหนึ่งแล้วนะครับที่คนจำนวนมากต้องโดนอย่างนั้นเนี่ยก็มีผลกระทบกับทั้งโลกแล้วก็ทำให้มีการกระจายวัคซีนมีปัญหามากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันมันก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับว่าหลายประเทศเนี่ยก็ฉีดวัคซีนได้เร็วมากเร็วแบบอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับอย่างอเมริกาเองเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับว่า ไบเดนนะครับสามารถฉีดได้เป็นหลักร้อยล้านคนนะครับภายในก่อนวันวันชาติของเขานะครับเป็นร้อยวันแรกเพราะฉะนั้น การฉีดที่รวดเร็วและแม้แต่ยุโรปเองที่ตอนแรกค่อนข้างช้าเนี่ยก็เร็วขึ้นมามากอย่างอังกฤษสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ฉีดได้เร็วมากเพราะมันก็มีข่าวดีมาผสมกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเปลี่ยนภาพไปอย่างค่อนข้างพอสมควรนะครับตอนนี้ภาพที่ออกมาเนี่ยคือกลายเป็นว่าเศรษฐกิจพัฒนาแล้วนะครับอย่างอเมริกากับยุโรปเนี่ยกลับดูจะฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับในขณะที่เศรษฐกิจกำลังพัฒนาบราซิลก็ดีอินเดียก็ดีอินโดนีเซียก็ดีนะครับหรือแม้แต่ตอนนี้ไทยเองก็ดีเนี่ยดูจะค่อนข้างเสียเปรียบครับดูจะอยู่ในตำแหน่งที่ลำบากกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่ส่งออกไปเยอะๆครับให้อเมริกากับอังกฤษก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเขาเริ่มฟื้นนะครับและมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีประเทศที่พึ่งพา เศรษฐกิจกำลังพัฒนาด้วยกันเนี่ยก็อาจจะเดือดร้อนหน่อยครับ
ครับพูดถึงตัว V ที่ 3 ที่คุณสันติธารเพิ่งจะพูดถึงเมื่อสักครู่นะคือ vulnerability ก็คือความเปราะบางในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับ มีคนเปรียบเทียบว่าไอการระบาดของโควิด -19 ทุกวันนี้มันเหมือนกับสงครามโลกจริงๆนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มันก็มีสหรัฐใช่ไหมครับที่เป็นหัวหอกในการช่วยฟื้นเศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะของยุโรปเนี่ยในเวทีที่คุณสันติธารไปร่วมด้วย มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีบางประเทศหรือกลุ่มประเทศบางกลุ่มที่จะเป็นผู้นำในการที่จะนำโลกไปสู่ โลกใหม่หลังโควิด -19 ไหมครับแน่นอนมีการพูดถึงประเทศจีนใช่ไหมครับในฐานะที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์ 2 แล้วก็มีแนวโน้มอย่างสูงมากว่าจะจัดการเรื่องโควิด -19 ได้ดีกว่าประเทศเกือบทุกประเทศในโลกนี้
ครับ แน่นอนครับ ใช่เลยครับผม มีการพูดถึงเมืองจีนนะครับว่าชัดเจนว่านี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่อันหนึ่งนะครับเพราะว่า มาพูดคนที่มาพูดเนี่ยก็มีทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกานะครับ บลิงเคนแล้วก็มีทั้งแคทรีนไทที่เป็น USTR นะครับของอเมริกาก็มาพูดกัน ก็ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่ได้มานะครับก็คือค่อนข้างชัดว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ว่าไอ้ความแย่งกันเป็นผู้นำของโลกเนี่ยระหว่างอเมริกา
To COVID-19,
กับจีนมันคงไม่หายไปนะครับไอ้ tension ระหว่างสองประเทศเนี่ยมันจะไม่หายไป
but at the same time, there have been criticism that
ที่แน่ๆคืออเมริกากำลังจะต้องการทวงบัลลังก์กลับมาคืออเมริการู้ครับว่าตัวเองเหมือนเสียไปเยอะนะครับตอนยุคก่อนว่าจากจีนแซงขึ้นมาเยอะมากแล้วก็หลายหลายหลายสำนักก็ออกมา ทำนายว่าอีกไม่กี่ปีจีนอาจจะแซงสหรัฐแล้วด้วยซ้ำนะครับในแง่ขนาดของเศรษฐกิจโลกเพราะฉะนั้นอเมริกาตอนนี้ต้องการที่จะทวงบัลลังก์เหล่านี้กลับมานะครับแต่อเมริกาเองเนี่ยก็พยายามจะหาสมดุลเหมือนกันครับคือถ้าฟังจากแคทเธอรีนไทพูดเนี่ยเขาก็บอกว่าคือด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเขาแข่งกับจีนแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้ว่าจีนเป็น ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่มากๆซึ่งเขาก็อยากจะส่งออกขายของของเขาในเมืองจีนพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาอาจจะแข็งในบางด้านรบในบางด้านแต่เขาก็ต้องอ่อนในบางด้านด้วยเพื่อเขาก็อยากจะเปิดตลาดเข้าไปในจีนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเกมที่จะต้องคอย balance กันละกันนะครับและจีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างเทคโนโลยีด้านเทคโนโลยีมันน่าสนใจเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามจะ สร้างเทคโนโลยีของตัวเองให้แกร่งนะครับโดยที่พึ่งพาอีกฝั่งหนึ่งน้อยลงนะครับโดย supply chain จะได้ไม่ต้องพึ่งกันมากขึ้นนะครับจีนก็ทำอย่างนั้นอเมริกาก็ทำอย่างนั้นนะครับคือแข่งกันแต่จริงใช้ยุทธศาสตร์ที่คล้ายๆกันนะครับสองด้านนี้และจีนเองเนี่ยก็บอกว่า มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งผู้เชี่ยวชาญจีนเนี่ยเขาบอกว่าจุดอ่อนของจีนตอนนี้ในด้านเทคโนโลยีที่ยังตามอเมริกาไม่ทันอย่างมากๆเนี่ยคือเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะครับคือเรื่องของการผลิตพวกชิปต่างๆเนี่ยยังห่างไกลกันมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จีนอยากจะพยายามที่จะ catch up อย่างมากเลยกับอเมริกาเพราะว่ายังอยู่ค่อนข้างห่างจีนจะไปเก่งในด้านเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องAI เรื่องอะไรพวกนั้นมากกว่าแต่เรื่องฮาร์ดแวร์ชิปเนี่ยอเมริกายังนำอยู่เยอะครับ
กลุ่มประเทศกลางๆอย่างกลุ่มอาเซียนซึ่งขณะนี้ก็กำลังต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ด้วยนะคะจะยังมีขุมพลังอะไรเหลือหรือว่าควรที่จะต้องวางตัวอย่างไรคะในฐานะที่เป็นกลุ่มประเทศกลางๆไม่ได้เป็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนแต่ว่าจะใช้ประโยชน์หรือว่าจะทำงานกับเขาได้อย่างไรคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทางตัวผมเองได้ขึ้นไปพูดนะครับเพราะว่าธีมหนึ่งเนี่ยที่คุยนอกจากเรื่องโควิดล้วนๆเนี่ยก็คือเรื่องของธีมของเรื่องดิจิทัลนะครับ digitalization หรือการเข้าสู่โลกดิจิทัลซึ่งเป็นเทรนด์ที่มาแรงมาก ในโลกหลังโควิดนะครับถูกเร่งขึ้นอย่างมากแล้วถ้าไปดูในด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับดิจิทัลจริงๆเนี่ยจะเห็นว่า เศรษฐกิจที่ได้รับการกระตุ้นอย่างมากเลยด้านดิจิทัลเนี่ยก็คือเศรษฐกิจอาเซียนนี่แหละครับอันนี้คือประเด็นที่หลายคนอาจจะยังบางทีอาจจะไม่ได้คิดถึงนะครับเมื่อก่อนพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลเราจะนึกถึงอเมริกาเราจะนึกถึงจีนแต่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยอาเซียนครับมาแรงมากเลยนะครับแล้วก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะว่ามีคนจำนวนมากครับที่ปกติไม่ได้ใช้ดิจิทัลอยู่เนี่ยอาจจะอยู่นอก เมืองหลวงนะครับอาจจะอยู่ในชนบทที่หันมาใช้ดิจิทัลอย่างมากขึ้นอย่างมหาศาลแล้วพอมันเข้าถึงดิจิทัลแล้วเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าเหมือน democratization คือการเข้าถึงบริการนะครับบริการต่างๆที่ปกติตัวเองเข้าไม่ถึงผู้บริโภคสามารถซื้อของหลายอย่างได้ที่ตัวเองไม่เคยซื้อมาก่อนนะครับโดยเฉพาะพวกของสดของพวก grocery ทั้งหลายที่เมื่อก่อนไม่ซื้อตอนนี้ก็มาซื้อออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเช่นเดียวกันฝั่งคนขายนะครับ SME ต่างๆเนี่ยจากเดิมขายของอยู่ในตลาดในบ้านตัวเองอย่างเดียวจังหวัดตัวเองอย่างเดียวตอนนี้ก็สามารถขายได้ทั่วประเทศและบางทีก็ขายข้ามประเทศไปด้วยเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสต่างๆพวกนี้ครับทางดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งที่มาแรงมากในอาเซียนแล้วมันทำให้ผมใช้คำในนั้นบอกว่ามันทำให้อาเซียนเนี่ยเปลี่ยนตัวเองจากตลาดสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ Market of Tomorrow เนี่ยมาเป็นโอกาสสำหรับวันนี้นะครับคือกลายเป็น opportunity today เมื่อก่อนเนี่ยอาเซียนในสายตานักลงทุนต่างประเทศเนี่ยครับ ต้องขอเรียนนิดนึงคือเป็นตลาดที่ถือว่าศักยภาพสูงแต่ทุกคนจะบอกว่าอนาคตดีแน่พรุ่งนี้ดีแน่ๆนะครับแต่ไม่รู้พรุ่งนี้มันจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าพอมันมีดิจิทัลเนี่ยเขาเริ่มเห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะไอ้การที่คนมีกำลังซื้อมากขึ้น SME เข้าตลาดมากขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ววันนี้มันทำให้การลงทุนเนี่ยครับจากประเทศต่างๆหันมาที่อาเซียนเยอะขึ้นเยอะนะครับถึงแม้ว่าอาเซียนจะมีปัญหาโควิดอยู่พอสมควรเนี่ยการลงทุนด้านดิจิทัลเนี่ยมาแรงมากแล้วเวลาผมพูดดิจิทัลเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเป็น e-commerce หรือว่า food delivery แค่นี้นะครับคือมีมากกว่านั้นเยอะเลยคือมีทั้งด้านเกี่ยวกับการเงินมีทั้งด้านเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับซึ่งมันเกี่ยวกับดิจิทัลมีเกี่ยวกับ ทางด้านการฝึกคนเรื่อง education ด้วยนะครับ edtech อะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันมีหลายสายมากที่กำลังเข้ามาในอาเซียนและผมว่าทำให้จุดเรื่องดิจิทัลเนี่ยอาเซียนค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เนื้อหอมครับในสายตานักลงทุนโลก
เวลาเราพูดถึงเรื่องโลกหลังโควิด -19 เนี่ยก็คงจะมีคำถามใหญ่พอสมควรว่าเราประเทศไทยจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ใช่ไหมครับคุณสันติธารเองคิดว่าถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลสิ่งที่ภาคเอกชนทำอยู่เนี่ย คิดว่าในโลกหลังโควิด -19 ในประเทศไทยจะอยู่ในฐานะที่เราจะแข่งกับเขาได้ไหมหรือว่ามีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับเพื่อเตรียมตัวให้เรา พร้อมรับมือกับสิ่งที่เรียกกันว่าเป็น new normal ของโลกใบนี้
ครับผมว่ามีการบ้านเยอะนะครับที่ต้องทำนะครับแล้วอันผมว่า talk อันหนึ่งในวัน Global Boardroom เนี่ยที่มีประโยชน์มากเลยนะครับก็คือเรื่องของอนาคตของการท่องเที่ยวนะครับเขาเอา sector มีเขาจะเอา3คนคนที่1คือเป็นจาก trip.com นะครับเจ้าใหญ่ของจีนที่ทำเรื่องออนไลน์เดินทางแล้วก็มีเจ้าของบริษัทเครือที่เป็นเจ้าของ Peninsula นะครับทั่วโลกแล้วก็ มีเจ้าของ EasyJet ซึ่งเป็นเจ้าของสายการบินนะครับมาพูดกันผมว่าธีม 3-4 อันที่น่าสนใจนะครับที่เขาพูดถึงอนาคตการท่องเที่ยวกันเนี่ยซึ่งผมว่าจะมีประโยชน์ประเทศไทยมากๆในการเตรียมพร้อมนะครับคือแน่นอนอันที่1เนี่ย คนให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องสาธารณสุขมากขึ้นอันแน่นอนอันนั้นก็ชัดเจนนะครับอันที่2คือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเขาเริ่มเห็นว่ามันกลับมาเป็นกลุ่มเล็กเล็กลงนะครับแทนที่เดิมจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆทัวร์ใหญ่ๆตอนนี้จะเป็นกลุ่มเล็กลงนะครับแล้วก็มีการ customize มากขึ้น อันดับ3ก็คือว่า คนให้ความสำคัญหรือมีความหิวโหยกับประสบการณ์มากขึ้นการสร้าง experience ใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม Peninsula เขาบอกเลยว่า demand เนี่ยของการท่องเที่ยวแบบ luxury เนี่ยสูงขึ้นมากนะครับสูงขึ้นอย่างมหาศาลเพราะมันเหมือนมีความ pent up คือว่าพูดง่ายๆคือเก็บกดนะครับเก็บกดมากคนต้องการ experience ต่างๆแต่ experience เนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวไม่ใช่แค่แบบเดิมเท่านั้นแต่ experience ใหม่ๆเนี่ยสามารถบางครั้งสามารถใช้ดิจิทัลมาเสริมได้เพราะฉะนั้นดิจิทัลก็จะเข้ามาแทรกด้วยนะครับอย่างเขาก็บอกว่าเขามีการเปลี่ยนบางที shopping center ของเขาอะไรเป็น virtual mall นะครับออนไลน์เขามีการทำบางทีเป็นปาร์ตี้งานต่างๆออนไลน์อะไรพวกหลายเนี่ยมันจะมีรูปแบบไฮบริดที่ต้องหันมาใช้เยอะขึ้นนะครับกว่าเดิมแล้วก็อีกธีมที่สำคัญมากสุดท้ายนะครับก็คือว่าคนหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากนะครับอันนี้เขาบอกว่า เพราะฉะนั้นสำหรับ Peninsula เขาบอกเลยว่าเขาพยายามจะเอา Luxury เนี่ยกับ Sustainability คือยั่งยืนกับ Luxury มาผสมกันให้มันเป็นธีมเดียวกันนะครับ <coughs> ว่าจริงๆแล้วมันสามารถไปด้วยกันได้เพราะว่าทุกที่เนี่ยต่อไปไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสายการบินหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะว่านักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้นเยอะครับเพราะฉะนั้นธีมทั้งหลายผมว่าเหล่านี้มันมีประโยชน์นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่อยู่รอดให้ช่วงนี้เท่านั้นแต่โลกที่เราหลังจากโควิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปพอสมควรแล้วก็อีกอันนึงที่ผมต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเป็นการบ้านที่ด่วนมากหลังจากที่เราเริ่มเอาสถานการณ์โควิดอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยคือต้องมีการเจรจาเรื่องเกี่ยวกับระบบ เดินทางข้ามระหว่างประเทศในการใช้ health passport นะครับหรือ passport ทางสุขภาพเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่คนเขาก็แชร์ให้ฟังบอกว่าในยุโรปเองเนี่ยมันก็มีทำ green certificate นะครับก็คือเหมือนว่าฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วเดินทางได้แต่ว่ามันไม่ได้รับการยอมรับทุกที่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปไหนไกลแค่อังกฤษเนี่ยก็ไม่สหราชอาณาจักรก็ไม่ยอมรับของเขานะครับไม่จะให้เปิดสองด้านเพราะฉะนั้นการที่จะมีระบบ กติกาที่เราตกลงกันแล้วก็มีการยอมรับใช้กันได้ข้ามประเทศเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องเริ่มคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วมันจะเริ่มจากการเปิดเป็นคู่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 ก่อนตอนแรกเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าต้องรีบทำเพราะถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยเราตกขบวนแล้วเขาไปตกลงระบบอะไรกันแล้วเนี่ย แม้เราจะฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วอะไรไปแล้วเราอาจจะตกขบวนไม่ได้มีคนมาเที่ยว
ถ้าเจาะที่เศรษฐกิจของไทยนะคะในช่วงหลังก็มีข้อเสนออย่างมากเลยว่าเพื่อที่จะให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตไทยเองก็อาจจะต้องถึงขั้นปรับโครงสร้างเศรษฐกิจด้วยนะคะทางคุณสันติธารมีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไรคะจะเป็นไปได้ไหมคะแล้วควรจะตั้งหลักอย่างไรคะเพื่อให้ทันกับโลกยุคดิจิทัลนะคะ
ต้องปรับแน่นอนครับ คือชัดเจนมากๆว่าโลกหลังโควิดเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะขออนุญาต <laughs> เหมือนขายของล่วงหน้านิดหนึ่งคือผมกำลังจริงๆกำลังมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาครับกำลังจะน่าจะออกมาภายใน กลางเดือนนี้ปลายเดือนนี้นะครับ ซึ่งมันจะชื่อเรื่องว่า Great Remake คือโลกหลังโควิดนะครับเป็นโลกสู่โลกใหม่ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องโลกหลังโควิดเลย ซึ่งธีมหนึ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยคือการปรับโครงสร้างอย่างมหาศาล และการปรับโครงสร้างที่จะให้มีผลมากๆเนี่ยมันคือต้องมาจากการปรับคนนะครับ ซึ่งนี่เป็นโจทย์หนึ่งเลยที่ผมว่ามีการถกกันเยอะในงาน Global Boardroom วันนี้ด้วยนะครับ ที่พูดกันเรื่องของ reskilling ครับว่าการเสริมทักษะใหม่ reskilling เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของมนุษยชาติเลยนะครับ ระดับโลกที่จะต้องทำกัน เพราะคนจำนวนมากเนี่ยจะต้องเปลี่ยนอุตสาหกรรม จะต้องเปลี่ยน จากสิ่งที่ตัวเองเคยทำเนี่ยเช่นท่องเที่ยวเช่นภาคต่างๆเนี่ยนะครับมาเป็นแบบใหม่ ถึงแม้จะยังอยู่อุตสาหกรรมเดิม ก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นมีอะไรมากขึ้น เพราะฉะนั้นการ reskill เนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่มากๆนะครับที่จะต้องมาช่วยทำกัน แล้วมัน ทาง World Economic Forum เนี่ยซึ่งก็เป็นคนพูดวันนั้นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะเริ่มทำโดยจะหาว่าอาชีพแห่งอนาคตมันมีอาชีพอะไรบ้าง ที่โลกจะยังต้องการอยู่และต้องการมากกว่าเดิมนะครับแล้วเราจะทำยังไงและถึงเวลาเราจะ reskill เนี่ยเราจะต้องบอกให้ได้ว่าทักษะแบบไหนเป็นทักษะที่จำเป็นบ้าง แล้วเราจะวัดทักษะเหล่านี้ยังไงนะครับ เวลาเราบอกว่าทักษะดิจิทัลดีเนี่ย มันแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันนะคนนึงพูดทักษะดิจิทัลอีกคนพูดอีกอย่างมันคนละเรื่องกันเลย เราต้องมาหาให้ได้ว่าทักษะดิจิทัลแปลว่าอะไรแน่ๆนะครับ คือทำอะไร แล้วไอ้ทักษะแต่ละอันเนี่ยมันจะวัดได้อย่างไรประเมินได้อย่างไรนะครับ แล้วเราถึงจะมาสร้างเป็นคอร์สต่างๆขึ้นมาแล้วเราจะให้คนเข้าไปเรียนอย่างไร เพราะฉะนั้นโจทย์จะเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเลยครับ ที่ต้องทั้งเอกชนแล้วก็รัฐทำร่วมกันนะครับ ผมว่านั่นก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ประเทศไทยต้องคิดอีกเรื่องนึง
ครับคุณสันติธารครับคือต้องยอมรับว่าตอนนี้โจทย์ใหญ่ที่ท้าทายคนทั้งโลกก็คือการฟื้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับแต่ก็มีหลายคนก็มองว่าไอ้วิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสให้ ประเทศทั้งหลายในโลกนี้นะครับทบทวนตัวเอง นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเกือบทุกประเทศในโลกนี้ให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่งคั่งการเติบโตทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับแข่งแย่งชิงดีกันจนลืมการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะด้านสาธารณสุขและก็ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจนะครับที่ผ่านมามันก็เลยเป็นช่วงของการแข่งขันนะครับแล้วก็ไม่สนใจเรื่องสภาพแวดล้อมเลยนะครับในเวทีที่คุณสันติธารไปร่วมในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ในเวทีอื่นๆที่พูดคุยด้วยนะ และได้ยินเสียงของความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นไหมเสียงของการที่ว่าจากนี้ไปเราต้องจับไม้จับมือกันพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นมากกว่าการแข่งขันเหมือนในอดีตไหม
ผมว่ามีทั้งสองอย่างนะครับผมว่าในที่แน่ๆอย่างคุณจะบอกนะครับคือว่า สิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นใหญ่มากๆครับความยั่งยืนเป็นธีมที่มาชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ คิดว่าทุกคนมองตรงกันว่าอยากจะให้อันนี้มันมีความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยในด้านนี้มันกลับมานะครับชัดเจนผมว่าทั้งฝั่งไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคฝั่งนักลงทุนนะครับและตอนนี้ก็ฝั่งบริษัทต่างๆด้วยเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญขึ้นนะครับจะเห็นว่ามันแทรกอยู่ในทุกธีมนะครับพูดเรื่อง tourism นะครับอนาคตก็จะมีเรื่องของ green tourism พูดเรื่องแม้แต่เรื่องของอนาคตว่างานแบบไหนเป็นงานที่ต้องการอนาคตเขาก็บอกว่างานใน green economy หรือเศรษฐกิจสีเขียวสิ่งเกี่ยวสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นงานที่มีอนาคตมากพูดถึงเทคโนโลยีนะครับก็ลองกล้าหันไปเกี่ยวอีกว่าเทคโนโลยีจะมาช่วย พัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างหรือลดการใช้พลังงานตรงไหนอะไรยังไงได้ยังไงบ้างนะครับจะมาอยู่ในแทรกอยู่ในทุกธีมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ไอ้หนึ่งในธีมที่เราพูดหลายๆคนพูดเลยที่อเมริกาบอกเป็น Build Back Better เนี่ยก็คือจะเป็นธีมเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียวครับดิจิทัลกับสีเขียวเนี่ยเป็น2ธีมใหญ่นะครับที่ออกมาชัดเจนมากๆนะครับใน ไม่ว่าจะเวทีไหนเลยครับ